สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านนะคะ มาอัปเดตผลการแข่งขันศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ซึ่งลงทำการแข่งขันในสัปดาห์ที่สองนะคะ คืนวันศุกร์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงแข่งขันกันเพียงหนึ่งคู่เท่านั้นค่ะ Nottingham Forest เปิดบ้านพบกับ Sheffield United นะคะ เกมนี้เจ้าบ้านเฉือนชนะไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง คืนวันเสาร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ลิเวอร์พูลนะคะ เปิดสนามแอนฟิลด์เอาชนะบอร์นมัธไป สาม ประตูต่อหนึ่ง อีกหนึ่งคู่วูฟแฮมตันแพ้ไบรตัน หนึ่ง ประตูต่อสี่ ในขณะที่ฟูแล่มเปิดบ้านพบกับเบรนท์ฟอร์ด ฟูแล่มแพ้ไป ศูนย์ ประตูต่อสาม นะคะ ท็อตแนมฮอสเปอร์เปิดบ้านชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ อีกหนึ่งคู่แมนเชสเตอร์ซิตี้เฉือนชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปหนึ่ง ไปดูเกมคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แอสตันวิลล่าเปิดสนามวิลล่าพาร์คชนะเอเวอร์ตัน สี่ ประตูต่อศูนย์ อีกหนึ่งคู่นะคะ เวสต์แฮมยูไนเต็ดชนะเชลซี สาม ประตูต่อหนึ่ง คืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งลงทำการแข่งขันกันเพียงหนึ่งคู่นะคะ ผลปรากฏว่าคริสตัลพาเลซเปิดบ้านแพ้อาร์เซนอลไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง มาดูตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ หลังจากแข่งขันนัดที่สองในสัปดาห์ที่สองเสร็จสิ้นไปค่ะ อันดับที่หนึ่งเป็นทางด้านของไบรตันมี หก แต้มนะคะ อันดับสองแมนเชสเตอร์ซิตี้ลงทำการแข่งขันสองนัดมี หก แต้มเช่นกัน แต่ว่าประตูได้เสียไบรตันทำได้ดีกว่าอาร์เซนอลขยับขึ้นมาแล้วนะคะ มาอยู่อันดับที่สาม หลังจากเมื่อคืนนี้เก็บ สาม แต้มได้สำเร็จค่ะ แข่งขันไป สอง นัดมี หก แต้ม อันดับที่สี่ เบรนท์ฟอร์ด อันดับที่ห้า ลิเวอร์พูล อันดับที่หก ท็อตแนมฮอสเปอร์ และอันดับที่เจ็ด เวสต์แฮมยูไนเต็ด ลงทำการแข่งขันไป สอง นัดเท่ากันมี สี่ แต้มเท่ากันนะคะ ในขณะที่อันดับที่แปด นิวคาสเซิลยูไนเต็ด และอันดับที่เก้า แอสตันวิลล่า รวมไปถึงอันดับที่สิบ นอตติงแฮมฟอเรสต์ และอันดับที่ สิบเอ็ด คริสตัลพาเลซ อันดับ สิบสอง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อันดับที่ สิบสาม ฟูแล่มเนี่ยมี สาม แต้มเท่ากันค่ะ อันดับที่ สิบสี่ เป็นทางด้านของบอร์นมัธนะคะ และอันดับที่ สิบห้า เป็นทางด้านของเชลซี ลงทำการแข่งขันกันไปทีมละ สอง นัด ยังไม่สามารถเก็บ สาม แต้มได้นะคะ ทำได้เพียงแค่เสมอมีทีมละ หนึ่ง แต้ม อันดับที่ สิบหก เนี่ยเป็นทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ลงแข่งขัน สอง นัดแพ้รวดนะคะ ยังไม่มีแต้ม อันดับที่ สิบเจ็ด ลูตันทาวน์ อันดับที่ สิบแปด เบอร์ลี่ ลงแข่งขันไปทีมละ หนึ่ง นัดค่ะ ก็ยังไม่สามารถเก็บแต้มได้นะคะ ส่วนอันดับที่ สิบเก้า และอันดับที่ ยี่สิบ วูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ส กับเอเวอร์ตัน ลงแข่งขันกันไป สอง นัดค่ะ ยังไม่มีแต้ม ไปดู ห้า อันดับดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ล่าสุดนะคะ หลังจากที่ลงแข่งขันนัดที่ สอง สัปดาห์ที่ สอง เสร็จสิ้นไปค่ะ โซลี่มาสจากไบรตันทำไป สาม ประตูนะคะ ไบรอัน เอมเบอร์โมจากเบรนท์ฟอร์ดทำไป สาม ประตู ไตโว อโวนิยีจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ทำไป สอง ประตู ลุยส์ ดีอาร์สจากลิเวอร์พูลยิงไป สอง ประตู และเออร์ลิง ฮาแลนด์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ยิงไป สอง ประตู ในขณะที่ ห้า อันดับแอสซิสต์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ หลังแข่งขันเสร็จสิ้นในสัปดาห์ที่ สอง นะคะ แซดออริเยจาก นอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยทำแอสซิสต์ไป สอง ครั้งค่ะ คูลิโอ เอนชิโซจากไบรตันทำไป สอง แอสซิสต์ เพอร์วิส เอสตูปินยานจากไบรตันก็ทำไป สอง ครั้งนะคะ เจมส์ แมดดิสันจากท็อตแนมฮอสเปอร์ทำแอสซิสต์ไป สอง ครั้ง และคาโอรุ มิโตมะ จากไบรตันทำแอสซิสต์ไปได้ สอง ครั้งค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามผลการแข่งขันตารางคะแนนและอัปเดตอันดับดาวซัลโวได้นะคะ ทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษและลีกอื่นๆ ทาง Sportbar News Channel ค่ะ